ใครว่าครูคณิตต้องจริงจัง วันนี้นะครับผมจะเล่น ROV นะครับพร้อมแชร์เทคนิคที่น้องๆม.ปลายลูกศิษย์ผมนะครับใช้ในการเตรียมสอบเข้าแพทย์ให้ด้วยนะครับและยังไม่พอผมจะใช้คณิตศาสตร์กับ ROV ให้ดูนะครับว่า capheny ยิงป้อมแบบไหนแรงที่สุด ถ้าชอบทั้งเกมและคะแนนสวยๆอย่าลืมเซฟคลิปนี้ไว้ดูด้วยนะครับสวัสดีครับผมบิ๊กบีเคนนะครับก็เป็นครูสอนคณิตศาสตร์ที่สยามสเคปปกติจะสอนทั้งน้องๆมต้นแข่งขันนะครับสอบเข้าม สี่โรงเรียนชื่อดังนะครับแล้วก็มีน้องๆมปลายไม่ว่าจะเป็นสายแพทย์หรือสายวิศวะนะครับหรือสายอินเตอร์หรือไม่ว่าจะเป็นเด็กที่เรียนโรงเรียนนานาชาติมาก็เออสอนหมดนะครับแต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้จะมาสอนคณิตศาสตร์นะครับผมจะมาเล่นเกม ROV นะครับกับเด็กเทพเลขม ห้า ของผมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเล่น ROV โดยใช้หลักทางคณิตศาสตร์นะครับสภาพจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับโอเคนี่ก็เป็นนักเรียนของผมเองนะครับน้องนิวทางซ้ายน้องนิวคิงนะครับแล้วก็ทางขวาเป็นพี่อิงนะครับทันตาจุฬานะครับก็โอเควันนี้พร้อมเลยทางซ้ายบูคันเวนนี่คือแปลว่าอะไรวะนิว
เป็นความลับไม่บอก
เป็นความลับโอเคโอเคงั้นเอาเป็นชื่อเล่นดีกว่าเขาจะได้เรียกได้ง่ายๆนี่ชื่อเล่นคือชื่อนิวคิง สี่จุดศูนย์ นะชื่อจริงก็คือน้องนิวห้องคิงเตรียมอุดมม ห้า ได้เกรด สี่จุดศูนย์ศูนย์ ทุกเทอมตั้งแต่ม สี่ ใช่ไหม <laughs> ในน้องนิวคิงลองบอกดิว่าแบบเรียนกับพี่แล้วแบบได้อะไรเอาแบบสั้นๆเลย
อ๋อสั้นๆก็ได้ได้โดด โดดทุกครั้งเลย
<laughs> เอาเรื่องจริงมาพูดนี่ว่าแกเพิ่งโดดเรียนมาเองวันนี้แกก็โดดใช่ไหม
ก็เพื่อนแข่งวอลเลย์
อ๋อ
เลยต้องไปดูเพื่อน
เอาให้น้องนิวกับพี่อิงช่วยแบบถ้าสมมติบอกกับตัวเองตอนอยู่มปลายได้จะบอกอะไรอะไรอย่างนี้
ก็ให้เรียนกับเล่นไปพร้อมๆกันแบบไม่ต้องเรียนอย่างเดียวอะแล้วก็แบบไม่ได้แบบทิ้งการเรียนจนเกินไปประมาณนั้น
อื มมีความรับผิดชอบด้วย
แบบ balance อะ
เราก็ถือว่าอยู่ในหนึ่งในกลุ่ม top ประเทศไหมเพราะว่าอย่างอย่างโอเคเข้าใจนะ top ประเทศมีทั้งแบบสายอินเตอร์สายเฉพาะทางโอ้สายกิจกรรมมันมีหลายๆหัวข้อแต่ว่าเราก็ถือใน top ในแบบอยู่ห้องคิงทั้งคู่เลยนี่พี่อิงก็อยู่ห้องคิงใช่ปะตารางเรียนเนี่ยแน่นมากไหมเป็นประโยชน์ข้อมูลอะไรเงี้ยมีไหม
ถ้าแบบไม่ได้ใกล้สอบมากอะไรแบบเนี้ยก็จะไม่ถึงกับแน่นอะก็แบบเลิกแบบทุ่มหนึ่งสองทุ่มอะไรแบบ
อืม อืม ทุกวันเงี้ยหรอ
ก็ใช่
แล้วเสาร์อาทิตย์อะ
บางทีก็ห้าโมงบางทีก็ทุ่มหนึ่ง
ตั้งแล้วตั้งแต่กี่โมง
แต่วันสิบโมง
สองสามเดือนก่อนสอบอ่ะเดือนหนึ่งก่อนสอบ
ช่วงสอบ ก็อาจจะถึงแบบสี่ห้าทุ่มอะไรแบบเนี้ยรวมอ่านเองรวมแบบนั่งทำโจทย์
อืม อ่ารวมกัน น้องนิวคิง สี่จุดศูนย์ นะครับผม
ก็มีมีเรียนพิเศษถ้าสำหรับผมคือคิดว่าก็ถือว่าเยอะอยู่นะเยอะน้อยบางคนมันไม่เท่ากันอ่ะ
ไม่เราเราคิดเองหรือเปล่าเราคิดเองหรือเปล่า
ไม่ถ้าเกิดว่าเอาของผมไปเทียบกับคนอื่นมันอาจจะแบบน้อยมากๆไง
อ่าเออเข้าใจเข้าใจเข้าใจแต่นิวมีทำกิจกรรมด้วยถูกไหม
ใช่ก็ค่อยไปอ่านวันเสาร์อาทิตย์ไม่ก็แบบช่วงที่มันเป็นวันหยุดยาวๆหยุดอ่านหนังสือสอบอะไรเงี้ยก็ไปอ่านตอนนั้นเอา
โอ้โดยทั่วไปก็กิจกรรมด้วยแล้วก็เรียนด้วยอ่านเองด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
มันก็เหมือนเล่นเกมเล่นเกมนะเราเราอยากเล่นให้เก่งๆเราก็ต้องเล่นอย่างสม่ำเสมอเล่นบ่อยๆเล่นทุกวันอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะเหมือนเลขจริงๆก็เหมือนเลขอยู่เหมือนกันนะที่แบบว่าต้องทำโจทย์บ่อยๆแบบทำทุกวันสม่ำเสมออะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนซ้อมลีดซ้อม color guard อ่านหนังสือสอบอะไรอย่างงี้เป็นต้นก็เหมือนกันเนาะชวนเจฟฟี่ก่อนนี่ครูซีเล่นเกมนี่เซ็งคาเบียนสามคนนะนี่เซ็งคาเบียนหมดเลยพี่บิ๊กน้องนิวแล้วก็เจฟฟี่เซ็งคาเบียนหมดเลยมีพี่อิงที่ไม่ใช่เซ็งคาเบียนใช่ก็เซ็งคาเบียนก็แย่ละชายล้วน <laughs> โอเคฟรีมาแล้วทั้งนั้นเราเล่นกันเลยดีกว่ามาพร้อมแล้วโอเคลุยฟรี offlane ใช่ไหมงั้น roam ใครเหลืออะไรอานิว carry roam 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 เฮ้ยเอาว่ะอยู่ดีๆก็ครบพอดีเฮเลนฮูลาฮูปเดี๋ยวพี่ฮิวเองพี่ฮิวเองเฮ้ยหรือควรจะเอาตัวแท้งๆดีเนี่ยอ่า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 เอาตัวแท้งๆหน่อยก็ได้เออไปอันนี้แล้วกัน
โมเลนป่า
ใช่เหรอ
อย่างนะแกล้งกันป่าฝั่งนั้น
โอ้ โหโอเคโอเคอุ้ย skin สวยนี่นิว <laughs> ไม่เก่งนะไม่เก่งกันนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยจบบนนะจบบนนะนิวพี่มาแล้ว โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว <laughs> เลี้ยงเป็นลูกไปนิว อุ้ย skin สวยเราจะโดนแย่งไหมเออสวยงาม โอ้โหสวยสวยสวยข้างบน อุ้ยสวยโอ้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 ยยิงเข้าไปยิงเข้าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยเราเอาตายแล้วฟี่โทษที <laughs> นึกว่าไม่มีเอานิ้วเอา อู้สวยสวยสวย เราต้องหาจังหวะเข้าไปตีป้อมบ้างละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยบังให้บังให้อุ้ยตีป้อมนิวตีป้อมตีป้อมต้องยิงจิ้วจิ้วยิงจิ้วจิ้วแรงกว่าอุ้ย
จริง
<laughs> ไม่จริงจัดไปจัดไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยฟี่มาช่วยอยู่ไปช่วยอยู่ อุ้ยโอ้โหไม่ได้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 โทษทีโทษทีโทษทีกดผิดกดผิด <laughs> ไม่ได้เล่นนานไม่เล่นนาน สวยงามสวยงามเดี๋ยวนะทำไมไฮโน่มันมาเลนนี้อ๋อมันมายืนเลน carry แทนนี้หรอแล้วประเด็นคือยืนพุ่มก็ไม่ค่อยได้ด้วยนะมัน skill เข้ามาแล้วก็โดนเลยเยี่ยมจริงๆไปได้เวลา อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้สวยอยู่นิว อ๋ออ๋อ โอ้ไปไปกลางดีกว่าเราจับมือกันครูสิทธิ์โอ้โหก็เยอะอยู่ก็เยอะอยู่ ก็เยอะอยู่อ๋อไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว สวยสวยเลยอุ้ยอุ้ยยังมีอยู่เหรอโอเคโอเค อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ้าว ยิง <laughs> เหมือน โอเค อุ้ยอิงไหวสบายๆนะมีเม้มปากเล่นปะเนี่ยอันนี้เอาจริงปะเนี่ยนี่มันส่งสติกเกอร์ได้ด้วยนะไอ้นี่ไม่ค่อยอยากเล่นด้วยเลยโอ้นิวเยอะนะสามตัวไปนิวไปอุ้ยพี่อยากออกอันนี้ก่อนจังเลยโอเค พี่แทงให้เองนิวพี่แทงเองแล้วพี่มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยโอ้ยไม่มีฟิกนะบอกก่อนพี่กันให้นิวพี่กันให้เอง
เอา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  การให้แล้ววิ่งไปไหน
<laughs> พี่มีฮิวอุ้ยอุ้ยมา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 ไปช่วยพี่ก่อนพี่มาทางนี้อุ้ยไปไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าพี่ว่าเราไม่น่ารอดนะสี่เลยอ่ะโอ้มันอันติแล้วมันอันติแล้วโอ้บังให้บังให้บังให้เออเป็นไง
การให้แล้ววิ่งไปไหนการให้แล้ววิ่งไปไหน
นิวนิวพี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่นิวพี่อยู่อย่าไปกลัวนิวอุ้ยโอ้โหโอ้โหมันก็อยู่เยอะเหมือนกันโอ้นิวนิวเราไม่มีเราไม่มีป้อมไม่มีอะไรเลยนะพี่เองนิวพี่เองโอ้ อุ้ยอุ้ยต้องเข้าแล้วจังหวะนี้
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
อู้ไม่น่าได้ไม่น่าได้พี่ล่อให้พี่ล่อให้อุ้ยอุ้ยหลังเข้านะหลังเข้านะระวังนะสวยนิวสวยนิว สวยนิว สวยนิวอุ้ยอุ้ยอุ้ยหลัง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 อู้โอ้
โอ้ยชิบหายแล้ว
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้โอ้โอ้ เอามังกรเหรอ นิวเอาได้เอาได้เอาได้อุ้ยอ้าว เดี๋ยวก่อนโอเคได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอ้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 พี่จะช่วยยังไงพี่จะช่วยยังไงดี ไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเราก็ยังได้มังกรต้องออกอะไรอะโล่เหรอตอนนี้พี่มาแล้วนิว พี่มาแล้วเราคอมโบคูสิตไปนิวนิวอยู่ไหนนะอ๋อ อ๋ออ๋อพี่มีอยู่เหรอโอเคอุ้ยทำไมพี่ไปตรงนั้นได้อุ้ยอุ้ยอุ้ยนิวนิวนิวโอ้โอ้ คะแนนอยู่ที่สิบสามต่อสิบห้าก็สูสีอยู่ฝั่งตรงข้ามก็เริ่มจะเก่งๆกันแล้วล่ะพี่ว่าพี่มาแล้วว่ะตามหลักทางคณิตศาสตร์แล้วเดี๋ยวเราสวนเลยเดี๋ยวเราสวนจังหวะนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปช่วยเพื่อนก่อน
อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้
อู้เยอะอยู่นะอู้อู้ อุ้ย อุ้ย นิว นิวพี่ พี่ผิดไปแล้วนิว อู้ อู้อู้ ไปนิวสวยเก่งมากเก่งมากพี่ช่วยเองที่เหลือ โอ้ไม่น่าสวยแล้วเอาเหลือพี่คนเดียวเหรออ๋อ โอ้โหแรงแรงจัดอู้แรงจัดควรออกของโลมาอะไรดีเจฟฟี่ตานี้เอาเปิดตาละกันเผื่อสโล แทงยับยับเลยละกัน คอมโบคูซิตถ้าเราสู้ไม่ได้เกมตามแบบนี้ตามหลักคณิตศาสตร์เราต้องเอาจำนวนเข้าลุมนี่แหละ ลุมยังไงก็ไหว ตัวนี้ต้องมาอุ้ยทำไมมีหลายตัวอุ้ยเอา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 ผลักออกไปหน่อยแต่ได้อยู่อืมไปตีป้อมนิวยิงจิ้วจิ้วยิงจิ้วจิ้วเชื่อพี่โอ้ไม่ไหวแล้วคีคีหมดโอ้จะเอาไอ้นี่ซะหน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อยึกยักยึกยักถอยก่อนถอยก่อนนิวพี่ไม่มีฮิวนะดูให้อยู่ หมายถึงว่าให้เอาเลยเหรอหรือให้ดูเอาเอาเอาเขาบอกให้เอาแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาเราจะไปช่วยยังไงเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว แปลกๆแล้ว โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยจะช่วยยังไงเนี่ย บอกทีซิว่าเจฟฟี่ไม่ตายนี่ไม่ตายโอเคสวยสวยสวยตัวดีโอ้โหแต่เราจะได้เหรอถอยก่อนไหมอะเราโลกันหมดเลยนะถอยก่อนปะรีรีรีแป๊บนึงไหมเราได้มาตัวหนึ่งอะรอก่อนก็ได้ ไม่เจ็บ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บอะอุ้ยมันมันยิงเอาอย่างเดียวเลยเนี่ย นิวแป๊บหนึ่งนะอย่าอุ้ยแป๊บหนึ่งนะขอรีรีบรีรีบมารีบมารีบรีเลย โอ้ โอ้ โอ้คุณน่าจะพลาดแฮะ โอ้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 อ้อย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 มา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 ก่อนมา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 ก่อนอู้อู้ไม่โดนไม่โดนขอโทษขอโทษผมผิดไปแล้วอู้
ขออนุญาตหนีก่อน
ได้ได้หนีเลยหนีเลยอู้มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วอุ้ยกลางจะแตกนี่หว่าพี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่โทษที อุ้ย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  แล้วเราควรจะทำยังไงล่ะทีนี้อู้ อู้ สวยนิวสวยอู้โห อุ้ยโอ้เอาเอาสวยเฉยอุ้ยโอ้โห อุ้ย สวยจัด โอ้โหยีน่า คือดูไม่ทันน่ะเมื่อกี้เห็นแวบเดียวคือแบบพี่อิงพี่อิงอย่าให้ป้อมแตกนะพี่อิงโอ้พี่อิงเลือดจะหมดแล้ว <laughs> พี่อิงพี่อิงไหวไหม <laughs> เจอคลิปยังหนาเลยหาข่าวหาข่าวโอเคเล่นเป็นโลมเราจะจะหาข่าว
ใจ
โอ้โหข่าวนี้
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ก็เยอะอยู่เอาถอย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 อิงถอยถอย ถอยถอยถอยอู้มันเจ็บอยู่นะเจ็บตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่งอู้มาตาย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 แป๊บหนึ่งนะขอรีรีเลือดแป๊บหนึ่งเอาป่ามาสอง เริ่มเริ่ม toxic กันแล้ว
แย่งกันป่าฝั่งนั้น
เออแล้วก็สวนเข้าไปพี่พี่กัดพี่คัดพี่คัดโอ้โหเดี๋ยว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  โอ้โห โอ้โหได้ได้ carry มาแต่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่ไหวแล้วยิงเนี่ยเลยนิวต้องยิงจิ้วจิ้ว DPS แรงที่สุดนิว ยิงจิ้วจิ้วยิงจิ้วจิ้วนิว อะไรมันจะเยอะขนาดนี้โอ้แต่ skin สวยนะเนี่ยพี่พาเดินเองอุ้ยโอ้พี่ไม่มี slow แฮะเดี๋ยว อ๋อพี่พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่พี่ดูอยู่โอ้ อ๋อพี่ไม่รู้จะช่วยยังไงดีขอโทษจริงๆโอ้โอ้ซิกแซกพี่ซิกแซกโอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่ผลัก creep ออกพี่ผลัก creep ออกพี่ผลัก creep ออกโอ้ creep เข้าบ้านนะ creep เข้าบ้านนะใจเย็นนะทุกคน อู้ เคลียร์ creep เคลียร์ creep เคลียร์ creep โอ้โอ้โอ้ โอ้หายเลยแฮะ อู้อุ้ยวูบเร็วมากโอ้ไฮโน่เหรอเนี่ย สูสีสูสีสูสีเล่นเกมอย่าให้เกมเล่นเราแต่เรื่องอะไรเราต้องแพ้อีกสักเกมได้ไหมโอเคมาอีกเกมนะ
โอ้เจอบิลโลอ๋อ
ท่องนะโมให้รอด
เอาคุณใส่เข้าช่วยแล้วใช่ไหม
อืมใช่
โอ้ยายายาขอโทษขอโทษขอโทษอะไรเนี่ยโอ้ใจเย็นใจเย็น เฮ้ย เอ้าโอ้โหตึงซะแล้วพี่อิงฝากเดินไปป่านี้ได้ไหมอุ้ยโอ้โหเยอะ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 จัดเยอะจัดโอเคโอเค
ไม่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 ต้องเช็คแล้วไม่ต้องเช็คแล้ว ผมเช็คผมเช็คผมเช็ค
อืมพี่มาแล้วนิวพี่มาละอืมชื่นใจ ยิงมันยิงกันไหมอืมอืมอืมไม่เจ็บไม่เจ็บ อืมเจ็บมันไม่เจ็บไม่เจ็บเฮ้ยเฮ้ยยังไม่ยังไม่หมดอีกเหรอกระสุนอ๋อไม่เจ็บไม่เจ็บ อืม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 นิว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 พอก่อนพอก่อนนิวนิว
ฟาร์มเสร็จแล้วนะ
พอก่อนโอเคโอเคโอเค
สลามอะ
ห้าวิห้าวิห้าวิมีฮิวอืมไม่เจ็บไม่เจ็บอืมนิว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 พอก่อนพอก่อนนิวนิวอืมให้มันไปให้มันไป พี่เองพี่ล่อพี่ล่อพี่ล่อโอ้ตายอย่างเขียดจังหวะนี้อ๋อตายแน่นอนช็อตนี้โอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เออ ขอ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 
ไม่ตาย โอ้ไม่ตายไม่ตายไม่ตายได้ไงโอ้ขอขอเอาเลยเอาเลยแปลว่าอะไรขอคืออะไรขอคืออะไรพี่ให้อยู่พี่ให้อยู่พี่ให้อยู่อืมสวย
ขอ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  ปล่อยปล่อยหน่อยปล่อยหน่อย เช็คมังกรได้ไหม
เช็คมังกรได้ไหมพี่เองพี่เอง
เอามังกรเลยสวัสดีครับ
เราทีมเวิร์กไง พี่ชื่นใจ พี่กำลังโอ้มันเอาจริงมานิวนิวมันเอาจริงว่ะโอ้เอ้ย <laughs> มันเอาอย่างนี้เลยเหรอ นิวเราไม่เจ็บโอ้โอ้แถบเยอะแยะไปหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้
อ๋อหิวหิวอันตีอันตี
โอ้ พี่พี่พี่กดอยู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 ่ พี่กดอยู่พี่กดอยู่โอ้นิวไม่หมดแล้วพี่หมดแล้วพี่หมดแล้วอ๋อ
ไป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 
พี่อิงพี่อิงไหวไหมเอ้ยสวยพี่อิงโอ้สวยจ้าสวยจ้าไปนิวเรา จับมือกันเดินใหม่ พี่ล่อให้มันดึงเองโอ้โหเหลือเหลือเหลือละเหลือก็แย่ละ กดอันตีไปแล้วนะบิโลเหมือนจะกดไปเยอะอยู่โอ้ยนิวนิวนิวมันจะตายแล้วนิวมันจะตาย <laughs> โอ้ยพี่ชายเขาจะเอาไว้ได้นิวแกไปทำอะไรเขาโกรธปะเนี่ยบังให้บังให้บังให้เออสวยเอาเอาป้อมเอาได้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 เข้ามาเข้ามาบังให้บังให้บังให้โอ้สวยสวยสวยโอ้ยโอ้ยฟี่ฟี่ครูเพิ่งมาขอโทษขอโทษ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวชิวเทได้ครบแล้ว
โอ้ตายตายตาย โอ้
ขึ้นบนได้ไหมวิ่งไปบนได้ไหมเสียเวลา
ไม่มี ulti นะไม่มี ulti นะอ๋อมีมีมี ulti มีมีขึ้นบนขึ้นบนทุกคนขึ้นบนขึ้นบน ไปไปไปตามเขามันอ๋อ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 เฮ้ยเดี๋ยวเจอ
ผมรอเล่นผมรอเล่น ผมรอเล่นผมรอเล่นหยอกหยอก
<laughs> เจบี้เจบี้ กำลังโลกอยู่เลยเดี๋ยว
อ๋อดูดิดูดิ
เอ้ยเอ้ยเออเออมีมีโล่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 นี่เป็นไงเอามาเพื่อการนี้ใช่ไหมนิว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 พี่ฮิวอยู่พี่ฮิวอยู่โอ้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 พี่นิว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 อ๋อพี่ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
ฮิวกลาง เล่นเลยไม่มีหลังไม่มีหลังไม่มีหลัง
ไม่เจ็บ พี่ฮิวพี่พี่ยังไม่มีฮิวเลยอ๋อ อ๋ออ๋อ
อุ้ยหมดเลยเหรอ
อืมใช่ใช่ใช่เจ้าดี
ไม่เป็นไรครับ ครับไม่เป็นไร
โอ้โอ้กันกลางกันกลางกันกลาง
ตีเคลียร์กลางตีเคลียร์กลางตีเคลียร์
กันกลางกันกลางกลาง โอ้ฮิวอยู่ฮิวอยู่อิงฮิวอยู่ฮิวอยู่อุ้ยอุ้ยเกือบไปเกือบไป ไม่มี ulti นะไม่มี ulti นะ พี่มีโล่ให้ช็อตหนึ่งพี่มีโล่ให้ช็อตหนึ่งสวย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  โอ้ยโอ้ยหมดแล้วอะนิวมันไม่เหลืออะไรแล้ว
คนเลยอ่ะเจ็ด
อ๋อนี่ใช่ไหมที่พี่บอกให้สวดมนต์
ท่องนะโมให้รอดท่องนะโมให้รอด นั่นเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย พี่ไม่ตายไม่ตายไม่ตายสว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 ยโดนจับให้โดนจับให้โดนจับให้
ตายมั้ง เอ้ยเลยดิ
อ๋ออ๋อทำไมมันมีเพื่อนอ๋อ โอ้ โอ้นึกว่ามันไม่มีเพื่อน
สวยเพื่อน เฮ้ย
ฟีฟีฟีคูมี ulti คูมี ulti วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ครับสวย
มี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  อุ้ยไม่ได้ยินเสียงอิงจริงด้วย โอ้โอ้ชิบหายแล้วโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีไม่มีฮิวไม่มีอะไรเลยมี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 
มีโล่ไหม
มีฮิวด้วยมีฮิวด้วย โอ้กดมั่วไปหมดแล้วเนี่ย โอ้มันไม่ได้ยินเสียงอิงอ่ะ
ผมไม่ค่อยได้ยินอ่ะมันขาดขาดอ่ะ
อ๋อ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 
เอ้ยเอ้ยนิว
เออ
ไม่ไม่วิ่งตามมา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 
นิวไปช่วยอยู่ นิวไปช่วยอยู่ ไปช่วยอยู่ โอ้ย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 ไม่มีไม่มีไม่มีอิงอิงอย่าเพิ่งยิง โอ้โหยิงไปเต็มเต็มเลยเฮ้ยมันจับแล้วมันจับแล้วมันจับแล้ว
เอ้าจับแล้วนะ
สวยสวยสวยมันจับแล้วมันจับแล้ว
ไอ้โป๊กสามโป๊กสี่
ขึ้นขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามีฮิวมีฮิวมีฮิว สวยสวยสวย
เฮ้ย
ไม่ถึงอ่ะไม่ถึงชนชิงเข้าไปชิงเข้าไปสิบหกวิอันติ อุ้ย เอาอุ้ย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 สวยไม่ตายแล้วเราไม่ตายแล้ว นิวนิวนิวยิงจิ้วจิ้วยิงจิ้วจิ้วจังหวะนี้นิวยิงจิ้วจิ้วแรงกว่า
ไม่ไม่สลับแรงกว่า
ยิงยิงไปครับเดี๋ยวก็ตายหมดแล้ว
ยิงอ๋อ ไม่ต้องจิ้วจิ้วแรงกว่า
ไม่
ภาษามีให้พูดตั้งเยอะก็เลือกจะพูดไม่รู้เรื่องจิ้วจิ้วนิวยิงจิ้วจิ้วอุ้ยฮิวให้แล้วฮิวให้แล้วเนี่ยถ้ายิงจิ้วจิ้วตายไปแล้วอิงอิงอิงถอยก่อนอิงถอยก่อน
โอ้
ตัวแบกเราตายแล้วตัวแบกเราตายแล้ว
รีบออกรีบเดินออกเลยเร็วๆ
ออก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 ถอยถอยถอยเอาไอ้ตัวนี้เหรอน่าจะได้อยู่นะน่าจะได้อยู่นะมีฮิวเยอะอยู่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไล่ตามมาเยอะๆเดี๋ยวจะไปอยู่ในคลิปมันแทน
<laughs> มันต้องตายเออถอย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 เราถอยเราถอยก่อนต้องยิงจิ้วจิ้วเนี่ยถ้าเมื่อกี้ยิงจิ้วจิ้วนะชนะไปแล้วอู้
ไหนเพจคนหนึ่ง
ในเพจได้ได้พี่เองได้
มันจะได้ฟันช้าจิตก็ได้ครับคุ้มกว่า
เอจิตเหรออีจิตเหรอโอเคโอเคอีจิตอีจิตอุ้ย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 
อ๋ออ๋อเจ็บ
โอ้โอ้โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเออไม่เจ็บไม่เจ็บนิ้วไม่เจ็บ
ผมรับร่างให้อะไรนั่นมาเลยนะ
โอเคโอเคโอเคเล่นเลยนะอุ้ยมันป้อมแตกหมดแล้วเดี๋ยวเรารอเอา dark ไหมอะเวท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 นี่นี่ขอขอบูได้ไหมขอบูได้ไหมผมขอ
ดีแล้วมันค้างอ่ะ
อืมแน่นะเนี่ย
โดนแน่นอน
dark เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองยิงจิ้วจิ้วแป๊บเดียวจบแป๊บเดียวเสร็จ
จริงปะ
จิ้วจิ้วตรงจิ้วจิ้วนิวเชื่อพี่พี่คูณเลขแล้วพี่หาเลขแล้วเชื่อพี่ DPS ไงรู้จัก DPS ไหม
ปืนเลเซอร์
เน้นแรงเหรอเน้นแรงเหรออุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาปะล่ะเอาปะล่ะเลี้ยวมะเลี้ยวมะเอาเอาเอาเลี้ยวมะเลี้ยวมะทุกคนเลี้ยวมะ ยิงจิ้วจิ้วเออโอ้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 
หิวหิวหิว
ฮิวฮิวฮิวแล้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 ว
เยอะหิวเยอะๆหิวเยอะๆเออ
อืมกดทุก skill แล้วอืมสวยสวยเอาเอาเอามันมันจะมันจะจับมันจะจับไอ้นิวมันกด
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อุ้ยสวยสวยมันเกลียดอะไรแกวะนิว
มายิงมายิงมา
พี่ยูช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่
ยิงเยอะๆยิงเยอะๆ
พี่ช่วยอยู่พี่ช่วยอยู่ จิ้วจิ้วนิวจิ้วจิ้ว
มาแล้ว
อืมนี่ถ้ายิงจิ้วจิ้วชนะไปตั้งนานแล้วถ้านิวเชื่อพี่นิวจิ้วจิ้วชนะไปนานแล้วก็โอเคอยู่นะ โอ้โหนิวยิงไปเยอะขนาดนี้เลยเนี่ย
สรุปที่เถียงกันในเกมเมื่อกี้ที่แบบยิงจิ้วจิ้วกับยิงเป็นเส้นตรงนี่มันคืออะไรอ๋อยิงแบบอยากรู้แล้ว
อ๋อ skill capheny ต้องยิงจิ้วจิ้วแรงกว่า DPS DPS ไง
ได้มันต้องยิงแบบสลับพี่อย่ามามั่วแล้วยังไงก็ต้องยิงสลับยิงจิ้วจิ้วเมื่อไหร่มันจะตายล่ะยิงแต่จิ้วจิ้วนะก็ชนะวิโลไม่ได้หรอกมันต้องยิงสลับมันต้องเบิร์ดเนี่ยมันก็เด้งเลือดสู้อย่างนั้นแหละ
โอเคโอเคทุกคนอย่าเพิ่งเถียงกันยังไงเดี๋ยวให้พี่วิกไปฝากคำนวณให้หน่อยว่าแบบไหนมันดีกว่ากัน
เอางั้นเลยเหรอ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนิวว่าจิ้วจิ้วหรือสลับยิงอันไหนเร็วกว่ากันแรงกว่ากัน
ยังไงก็ต้องสลับ
มากำหนดตัวแปรสักนิดนึงว่าเออเราจะพิจารณาอะไรบ้างนะครับ buff แดงกับ buff ฟ้าเราจะไม่เอานะครับเพราะว่าเราจะพูดถึงในช่วงต้นเกมด้วยซึ่ง carry ก็ไม่ควรจะมี buff อยู่แล้วนะครับแล้วก็วัด damage การที่ไม่มี creep ในป้อมนะครับเพราะว่าถ้ามี creep ในป้อมมันก็จะทำให้ damage ของเรามันแรงขึ้นแล้วก็ป้อมมันก็อาจจะแตกง่ายซึ่งมันจะทำให้เห็นผลไม่ชัดนะครับถ้าอยากเห็นผลชัดๆก็เอาไม่มี creep ในป้อมดีกว่ายิงให้มันนานๆไปเลยดูว่า damage ใครแรงกว่ากันนะครับต่อมาเราจะพิจารณาตัวแปรสามสิ่งนะครับก็คือหนึ่งในเรื่องของเงินนะครับเพราะว่ามีผลต่อ item ด้วยนะครับว่าถ้าเงินมากหรือเงินน้อยเนี่ยมันก็จะมีผลต่อ item ที่เราซื้อแล้วก็มีผลต่อ damage ที่เราจะทำต่อป้อมนะครับต่อมาอันที่สองนะครับก็คือเรื่องของเวลาครับก็คือในเรื่องของต้นเกมกับ late game นะครับถ้าต้นเกมเนี่ยป้อมมันจะมีเกราะครับถ้า late game ป้อมมันก็จะไม่มีเกราะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เวลาก็สำคัญครับว่าต้นเกมหรือ late game late game ก็คือแบบท้ายๆเกมนะครับหลังจากสี่นาทีไปป้อมณ patch ปัจจุบันก็คือหลังจากสี่นาทีเป็นต้นไปป้อมมันถึงจะไม่มีเกราะนะครับตัวแปรที่สามครับก็คือรูปแบบการยิงครับว่าเป็นการยิงแบบพี่บิ๊กปิ้วๆธรรมดาหรือการยิงแบบน้องนิวนะครับยิงแบบสลับปืนใหญ่นะครับก็เราจะพิจารณาสามตัวแปรนะครับเราจะเขียนตารางแสดงเวลาที่ใช้ในการทำลายป้อมนะครับก็พี่จะแบ่งเป็นสองเฟสใหญ่ๆนะครับยิงปิ้วๆนะครับแบบนี้แล้วก็เว้นไว้สองบรรทัดทำการทดลองสักสองรอบเพื่อเอามาบวกกันหารสองนะครับหาค่าเฉลี่ยเพื่อเป็นการแฟร์ๆนะครับแล้วก็รูปแบบที่สองก็จะทดลองสองครั้งเหมือนกันนะครับเป็นการยิงสลับปืนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาทำการทดลองโดยแยกเป็นสามเคสแบบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันในเกม เดี๋ยวเราจะมา last creep lane ให้ได้ทุกตัวนะครับ แล้วก็ดูว่าได้เงินเท่าไหร่นะครับ ชุดหนึ่งแล้วก็จะไปเก็บแมลงข้างๆ ตรงนี้ไม่แน่ใจเรียกอะไรนะครับ แล้วก็มังกรตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเก็บให้หมดเลย ดูว่าเงินที่สูงสุดที่เราจะได้คือเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีเงินประมาณ เก้าร้อย นะครับ ได้เงินประมาณ เก้าร้อยอ่าแถม creep อีกตัวด้วย สมมติมาแท็กปลา มาแท็กปลาอ่าเอาให้มันมากมากไปเลย เอาแถมอีกตัว แล้วก็มันจะมีเงินต้นเกมอีก สามร้อย ด้วยนะครับ โอเค ตีจนครบแล้วมี หนึ่งพันสามสิบ นะครับ หนึ่งพันสามสิบ บวกอีก สามร้อย ก็จะประมาณ หนึ่งพันสามร้อย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเงิน หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยซื้อของอะไรได้บ้าง แล้วก็เอามายิงป้อมเป็นยังไงนะครับ เงินเราจะมีประมาณ หนึ่งพันสามร้อย แล้วก็เลเวลจะมาประมาณเลเวลสี่นะครับ ปกติเวลาเราซื้อถ้า หนึ่งพันสามร้อย หรอ ส่วนใหญ่ก็จะซื้อรองเท้าใช่ไหมครับ เจ็ดร้อย สามร้อย พันหนึ่งอุ้ยรองเท้าสองข้างถุงมือสองข้างพอดีโอเคเจ็ดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสามร้อย โอเคเพราะฉะนั้นเราจะเอาแค่นี้นะครับเลือด หกพัน นะครับเลือดป้อมนะครับแล้วใช้เวลายิงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับเวลาไปด้วยนะครับ หมดเวลาโอ้ใช้เวลาไปทั้งหมดนะครับ หนึ่งจุดสามสี่ห้าศูนย์ นะครับก็เป็นมีเสี้ยววินาทีด้วยนะครับเรามาดูรอบที่สองนะครับก็อัพ skill หนึ่งนำนะครับเหมือนเดิมแล้วก็ออกของแค่ หนึ่งพันสามร้อย ก็จะมีรองเท้าแล้วก็เออถุงมือสองข้างแล้วกันนะครับนี่ หนึ่งพันสามร้อย พอดี ระเบิดโอเค รอบที่สองนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีสามสิบแปดวินะครับเดี๋ยวเรามาลองแบบที่สองกันนะครับแบบเป็นต้นเกมนะครับแล้วก็ป้อมมีเกราะนะครับแล้วก็เงินมากที่สุดที่จะทำได้ก็คือ หนึ่งพันสามร้อย เหมือนเดิมนะครับก็จะมีรองเท้าหนึ่งข้างแล้วก็ถุงมือกันหนึ่งคู่นะครับสองข้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะลองยิงแบบสลับดูว่าจะใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับโอเคหนึ่ง สอง สาม โอเคแล้วเราก็จะยิงสลับไปเรื่อยๆทุกครั้งที่มัน cooldown เสร็จนะครับผมก็เนี่ยเป็นยิงแบบปิ้วๆแล้วก็สลับปืนใหญ่ไปนะครับ สามร้อย สองร้อยเดี๋ยวจะขออนุญาตยิงธรรมดาแล้วตอนนี้ ชึบโอ้ รอบนี้ชนะแฮะหนึ่งนาทีสิบห้าวิประมาณสิบหกวินะครับเดี๋ยวเราไปดูรอบที่สองกันว่าจะประมาณเท่าไหร่นะครับ เตรียมกดหยุดหยุดเลยโอเค รอบนี้ก็จะนานเพิ่มขึ้นนะครับหนึ่งนาทีประมาณสิบเก้าหรือยี่สิบวินะครับเพราะว่าพี่มีอยู่ช็อตหนึ่งนี้กดพลาดด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะพี่จะไม่ทำใหม่นะเพราะว่าให้มันมี human error ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาจริงเนี่ยเราคงไม่ได้สามารถทำได้เป๊ะขนาดนี้อยู่แล้วนะครับย้ำอีกครั้งนะครับสำหรับมนุษย์ทั่วไปแล้วกันนะโอเคเรามาดูผลจากการยิงคร่าวๆนะครับก็จากการยิงปิ้วๆไปนะครับก็ทั้งสองครั้งนะครับครั้งแรกก็จะใช้ประมาณหนึ่งนาทีสามสิบสี่วินะครับแล้วก็รอบที่สองก็หนึ่งนาทีสามสิบแปดวินะครับส่วนการยิงสลับปืนใหญ่แบบน้องนิวนะครับก็ใช้เวลาครั้งแรกไปอยู่ที่หนึ่งนาทีสิบห้าวิแล้วก็ครั้งที่สอง หนึ่งนาทีสิบเก้าวิเกือบยี่สิบวิเลยนะครับเพราะว่ามีสลับพลาดไปด้วยนะครับเออมันสามสิบกว่าวิกับสิบกว่าวิอ่ะตีซะยี่สิบกับสี่สิบก็ได้เร็วกว่าตั้งยี่สิบวิเพราะฉะนั้นต้นเกมไม่ต้องลองแล้วครับต้นเกมยังไงเนี่ยยิงปิ้วๆก็ต้องนานกว่าแน่ๆนะครับทีนี้เดี๋ยวจะทำการทดลองเพิ่มก็คือถ้ามันเป็น late game หรือว่าในกรณีที่แบบ late game แล้วตีป้อมจริงๆก็คงเป็นช่วง late game แหละทลายถล่มทลายกันน่าดูนะครับต้นเกมมันก็ไม่ไม่ค่อยได้ตีป้อมอะไรมากเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะทำการทดลองแบบไม่มีเกราะแล้วนะครับแล้วก็จะเอาแบบของเต็มส่วนใหญ่capheny ถ้า late game นี่เอาแบบ safe safe แล้วกันนะเล่นแบบมนุษย์ทั่วไปประมาณนี้เลยแล้วกันทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลองจับเวลาดูนะครับว่าใช้เวลาประมาณเท่าไหร่นะครับ โอ้ประมาณอยู่ที่สิบวินะครับสิบวินะครับสิบวินะครับเดี๋ยวเราจดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะทำการทดลองอีกรอบหนึ่งนะครับโอเคเราจะมาลองรอบที่สองนะครับเพื่อหาค่าเฉลี่ยนะครับ โอ้ประมาณเท่าเดิมเลยสิบวินะครับ สิบจุดสี่สาม นะครับต่างกันนิดเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาลองแบบสลับยิงดูบ้างนะครับว่าจะเร็วขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าของเต็ม โอ้ประมาณเก้าวินาทีนะครับก็จะเร็วกว่านิดนึงนะประมาณ เก้าจุดหนึ่ง นะครับประมาณ เก้าจุดหนึ่ง นะเดี๋ยวเราจดวินาทีไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะลองอีกรอบนึงนะครับเอาสองครั้งมาหาค่าเฉลี่ยดีกว่านะครับ โอ้รอบนี้เร็วนะครับแปดวินาทีเองนะครับแปดวินาทีเกือบเก้าวินาทีนะครับอ่าแบบแรกนะครับแบบต้นเกมนะครับถ้ายิงปิ้วๆแบบพี่บิ๊กเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับก็ป้อมก็จะพังนะครับแบบมีเกราะนะครับถ้ายิงสลับปืนใหญ่แบบน้องนิวนะครับก็จะใช้อยู่ที่ประมาณหนึ่งนาทีสิบวิกว่าๆเกือบยี่สิบวินะครับอันนี้ก็หนึ่งนาทีครึ่งเกือบสี่สิบวิเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นช่วง late game ที่ป้อมไม่มีเกราะแล้วก็ของเราค่อนข้างเต็มนะครับก็ถ้ายิงแบบธรรมดาปิ้วๆของพี่บิ๊กนะครับก็จะใช้ประมาณสิบวินิดๆนะครับสลับปืนใหญ่ก็จะอยู่ที่ประมาณเก้าวิเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับว่าไม่ว่าจะเป็นต้นเกมหรือ late game ของน้อยของเยอะของเยอะของน้อยของแบบไหน ของนิวก็แรงกว่า จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ การคำนวณคณิตศาสตร์กับ ROV นะครับ ในฉบับคอนต้นนะครับ ที่แบบว่าเออแค่ Conqueror ต้นๆ แบบเล่นแบบไม่ได้เออเป็นเรื่องเป็นราวขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าน้องๆคนไหนมีปัญหาเกี่ยวกับเลขนะครับ อยากจะเรียนสนุกสนุกสบายๆ ได้ความรู้ก็มาเรียนกับพี่ได้นะครับ ที่สยามสเกลชั้นสิบเอ็ดนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบมากนะครับ ก็เจอกันในคลาสหรือเจอกันในเกมนะครับ สวัสดีนะครับ